5 อันดับคอนโดติดหาดแบบไม่มีถนนกั้น พัทยา อันดับที่ 5 ทรายวงอมาตย์ คอนโดมิเนียมสุดหรู สไตล์บีชรีสอร์ท ติดหาดวงอมาตย์ มีพื้นที่กว้างขวางให้คุณได้พักผ่อน ดื่มด่ำกับบรรยากาศวิวทะเล อันดับที่ 4 The Palm วงอมาตย์ โครงการสุดหรู ติดทะเลวงอมาตย์ มีกลิ่นอายของรีสอร์ท มีสวนน้ำขนาดใหญ่ที่ติดกับตัวทะเล ออกแบบดีไซน์สวยงาม อันดับที่ 3 บ้านปลายหาด คอนโดสไตล์รีสอร์ท ที่มาพร้อมกับชายหาดส่วนตัว มีความเงียบสงบ คนไม่พลุกพล่าน เหมาะแก่การพักผ่อน อันดับที่ 2 The Sanctuary วงอมาตย์ คอนโด low rise ติดกับหาดวงอมาตย์ พร้อมชายหาดส่วนตัว ทุกยูนิตสามารถเห็นวิวทะเลและวิวปราสาทสัจธรรม อันดับที่ 1 อารมณ์วงอมาตย์ คอนโด high-rise สุดหรู บนที่ดินผืนสุดท้ายของหาดวงอมาตย์ สามารถเห็นวิวทะเลวงอมาตย์ 180 องศา ได้ทุกยูนิต
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฟิว